แบทแมนเจ้าชายรัตติกาลมาแล้วครับ ก่อนไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แบทด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้แบทแมนจะมาเล่นเกม Roblox จะมาเล่น map Blue Lock
Blue Lock ค่ะ วันนี้เป็น EP 1v1 ศึกแม่ลูกใครจะอยู่หรือใครจะไป แบทเข้าไปละ ไปเลย แบทสี
ฟ้า
นี่สีนี้
มาไม่กดสไลด์สิ กดสไลด์จะเป็นการเยี่ยมเลย
อ้าว ไหนล่ะไม่เห็นมีคำว่าอ๋อ
เอาใหม่3 2 1
มันไม่ยังเล่นไม่ค่อยเป็น อ่ะ
เอาใหม่3 2 1
ไม่เล่นแบบจริงจังเลย
ไม่เดี๋ยวหนูทำอะไรให้ดูแล้วมันมีสไลด์ละถ้ามันมีสไลด์ใส่หนูมันมีจะอึ้ง3 2 1
หนึ่ง สไลด์อ่ะ
เอาใหม่3เฮ้ย
สาม
ไม่ใช่ต้อง
อ่ะได้แล้วนี่ไง
3 2 1สไลด์ นี่เป็นการทำขาหักใหม่
ไหนอ่ะ
3 2 3 2 1
2 1
เอาใหม่ไม่3 2 1กดสไลด์ให้หนู
2 1
กดสไลด์ใส่หนู
<laughs> เดี๋ยวไม่ถนัด
ไม่ตรงนี้เนี่ย
โอเค1 2 1
3 อุ๊ยไม่เอาใหม่ไม่ทันเอาใหม่ไม่ทัน
เอามา 3 2 1
ไม่โกรธอะสไลด์เอาใหม่โอ๊ยโกงอะ
ได้แล้ว
หนูบอกว่าจะทำอะไรให้ดูมามีสไลด์ใหม่
อ่ะ
1 2 3
3 2 1สไลด์
ไม่ทันอะเอาใหม่3 2 1
เดี๋ยว 3 2 1สไลด์
เนี่ยเป็นการทำให้ขาหมามีหัก
อ่ะเริ่มจริงจังเลย อยู่ไหนเนี่ย
อยู่ข้างหลัง
เล่นไม่ค่อยเป็นนะจ๊ะทุกคน วันนี้ใช้เครื่องแบบมีอัดก็เลยจะเห็นตัวมีเยอะหน่อย แหน่ทุกคนกำลังจริงจังเลยไม่ค่อยจะพูดไม่ วิ่งถูกไหมเนี่ย
นั่นโกหมามีนะ
ไม่ใช่อย่ามาหลอก
พูดจริงอันนั้นดูสีเสื้อดิ
สีเสื้อแบท อย่ามาหลอกเลยแม่
ก็ฝั่งนู้นก็สีเสื้อมาเสื้อแบทเหมือนกันนะเกมมันบั๊ก
มีว่าฝั่งนี้แหละมีน่าจะถูกแล้ว อ่ะสไลด์ไม่โดน
ดีโบ มามีได้ตีอ่ะ
แล้วเล่นใช้ยังไงอ่ะ
ไม่กด กดไม่สีกดสีแต่ต้องมีบอลก่อน
โอเค
เอามัน ก็ไม่กดวิ่งอ่ะ
เดี๋ยวสิมันเล่นไม่ถนัด
เอายังไม่กดอันตีอ่ะ
ไป เอามาแล้ว
skill 3นะต้องกด skill 3ก่อนนะ ulti อ่ะต้องกด skill 3 skill แรกกับ
โอเค
skill ที่2มันจะเป็น skill ที่ ulti skill 3
โอ้โดนน้ำเลย
ดู
บล็อก
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
อ้าวตัวนี้เปลี่ยนใหม่แล้วดูดิตัวนี้เป็นอย่างนี้แล้ว อยู่ไหน
อ๋อทำไมสีเสื้อมันเหมือนหนู
ไม่เหมือน
ทำไม
ไหนแบทดูไหนอะ
หนูสีฟ้าฮ่าฮ่า
อ้ายแหมไม่กระโดด
ฮ่า
เดี๋ยวนี้รู้จักใช้ skill
จ
แต่
ี
ตัวมีวิ่งดิโคตรฮา แย่ง ไป
โอ้ย
ฝั่งไหนเนี่ย เป๊ะ โหเตะเบาไป
ไม่เข้า ได้หนู
เดี๋ยวจะวิ่งไปทางนั้นทำไมนะแม่
ที่ PFC สอนนะเขาให้
แต่ก็แย่งซะเลย แย่ง
นะคะ อะไรจะปีศาจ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 อ่ะ
ไม่โดนออกไป
เวลาจะหมดแล้วนะ8 7
อย่าเพิ่งไป นี่เข้าไหม
ไม่ค่ะ
โถ
เฮ้ย FC เป็นโก FC อ่ะ
เขาเข้ามาได้ไงอ่ะ
จริงใช่ไหม
ผมเข้าได้ไหมครับอ้าวเขาเข้ามาแล้ว นะอีกแมตช์หนึ่งแมตช์หนึ่ง นะอีกแมตช์หนึ่ง
มามิด้วยสีดาว
แสดงว่าเขาเป็นเพื่อนหมามีด้วยเขาเลยเข้ามาได้
เขาเป็นเพื่อนมามิด้วย
อ่ะไหนอ่ะทำไมมันไม่ไปอ่ะ
รอเวลาโหลดสีสิตรงนี้เวลาโหลดเกม
ไป ว่าอัดคลิปอยู่ครับ อ้าวเขาอยู่ทีมนี้
ผมอัดคลิปอยู่ครับ
เขาย้ายไปฝั่งเอ้ยเขาอยู่ฝั่งมีดีแล้วมียังเล่นไม่ค่อยเป็นเลย
ผมอัดคลิปอยู่ครับ ก็แสดงว่ามามิโกงอะสิเพราะว่าพี่เขาเก่งกว่าหนู พูดเรื่องจริงด้วยพี่เขาเล่นเก่งกว่าหนู
ก็มียังไม่เป็นไง
ครับ
ไหนไหนอ้าวโอ้โห นำไปอีกแล้ว
ก็มันไม่อยู่โกงหนูเป็นโก
อ้าวไม่เป็นโกเหรอ
ใช่
อ้าวเวรกรรม
ออกไปกดเป็นโปรโกทำไมมีเอฟเรียก
อ้าวไม่รู้เรื่องเลย ออกไม่เป็นโกได้ไหม
แต่พี่ FC เขาออนให้หนูเขาเตะบอลให้หนูตลอดเลย
อ๋อ เขาอยู่ทีมมีนะเขาต้องมาช่วยมีนะเนี่ย บอกเขาสิว่ามามีบอกว่าให้มาเป็นโก
เฮ้ยแย่งบอล
นี่เหนียวอยู่เด้อ
ไม่เหนียวเลย เหนียว
บอกให้เขามาเป็นโกดิแบทมีจะออกไปเล่น
ไม่ใช่เพราะหนูอันตี
หมวกแบทมันเห็นขาวๆตลก
เล่นตั้งนาน กากามาเรีย
แบทพิมพ์บอกให้หน่อยว่าให้เขาสลับมาเป็นโก
มามีดู
เฮ้ยมองไม่เห็นเลย
หนูเตะบอลหนู
นี่ไงพี่เขามาช่วยกัน มองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะเอ้า
ก็หนูเตะ
ไหนเข้ายัง
มาดูกัน
เอ้า
เข้า
ทำไมไม่เจอใคร
วันนี้พี่เขาเตะบอลให้หนู
เขารู้ไหมเนี่ยว่าเขาอยู่ทีมนี้เนี่ย
ว่าเขาเป็น FC หนูอะเขาก็ต้องช่วยหนู
บอกพี่เขาว่าหมามีบอกให้มาสลับเป็นโกเพราะว่านี่อัดเครื่องนี้อยู่นะทุกคนก็ไม่ได้
ไม่ได้
มาเล่นแล้วโอ้ถอยหลังแล้ว
อีสมีมี
กัดทันไหมนะ
ก็
อย่ายิง อย่าโอ้ยโอ้
ไม่ใช่ว่ามีกระเด็น
เป็นโกยากอ่ะ
ว่ามีกระเด็นเลย
เป็นโกยาก
กี
โดนไปสองแล้ว
เอาพี่เขาเล่นแบบจริงจังบ้างอะ
ดีแล้ว
ไม่ดี
วันนี้เอาไปวิ่งด้วย เย้ได้มั้ง
แต่ที่มัน
น่ารักดิ
บอกครับอุ้ยขอโทษ พี่เขาบอกอุ้ยขอโทษ
ดีแล้วใช่ไหม แย่งลูกมาดิ
อีซีมีช็อกเกอร์
เอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งแบทแมนรอโกคนดี
นี่
เขาก็จะเป็นแล้ว บอกสิ
ขอโทษครับ เอาออกไม่เป็น
เอาอะไรออกไม่เป็นอ่ะ
ไม่รู้ คัดลอก
มาอีกแล้วโอ้โห ไปละ ลูกไปไหนแล้วอ่ะ
อยู่ที่หนูแล้วจ้า
เอา ปะโจ เนี่ย นิสัย
หมามีเป็นคนชวนเองอ่ะหนูไม่ได้เป็นคนชวนเล่นบอลหมามีเป็นคนชวน
แบทเอาบอลให้มียิงมั่งดิครับ
ได้ครับ
มาสลับกันยิง ขอบอลหน่อย
กดสไลด์สิครับสไลด์ นี่ไง
ไหนอะนะอย่าดิโอ้เกาหลอก
และเข้าโกส
หลอกว่าจะให้บอลหลอกจะให้บอล หลอกให้ออกมาจากโกงสวย
ตอนนี้
อ่ะชนะไปแล้ว
โอ้โหพี่เขาออกไปแล้ว
โอเค สรุปว่าเล่น2แมตช์แบทแมนชนะทั้ง2 แมตช์เลยนะคะ
เพิ่งยังไม่กี่นาทีเองดูกันเดียว
สำหรับคลิปนี้เราสองคนแม่ลูกขอตัวลาไปก่อน
ยังไม่ถึง10 นาทีเลยนะหนูรู้
นะจ๊ะเดี๋ยวมาเจอศึกแม่ลูกกันใหม่นะรอบนี้ไม่ยอมแพ้แล้ว
ยาโม โอ
เดี๋ยวให้
สายานาสยายา
แบทฝึกหมีก่อน ไปแล้ว
ซอย
อย่าลืมอะไร อย่าลืม
ซอย ไลค์ซับไครดิ่งแชร์เมนซอยจุ
พูดดังๆซอยจุบ๊ายบาย
คลิปต่อไปให้หนูสอนมามีใช่ไหม